อะไรลูกมันขี้ดื้อลูก
โอ้ยท้องมันร้อนมาก
อุ้ย ตัวสีเทาใช่ไหมลูก
ป๊าป้าทำอะไรอ่ะ
สวยไหมป้าวิดีโอให้น้องนายอยู่ เอาจับเลยจับเลยมันไม่กัดนะมันน่ารักใช่ไหมล่ะ
ลงมา เจ้าขี้ดื้อ
ไปขี้ดื้อเหมือนน้องน้อยเลย
ป้าขี้ดื้อ
<laughs> อะไรลูก
ป้าขี้ดื้อ
ไม่ไม่ใช่โอ้ยน่ารักจังเลยไอ้แฮมสเตอร์เอ้ย
หนูเห็นแต่ขี้ดื้อ
ใช่ เดี๋ยวมันก็ออกลูกแล้วลูกนี่ไงตัวสีส้มมันจะออกลูกแล้วอยู่ข้างล่างเห็นไหม น่ารักจังเลย โอ้โหหนูไม่กลัวแล้วใช่ไหมลูก ตัวสีขาวน่ารักไหมล่ะ
น่ารัก
โอ้ยโอ้ยจับมันมาทำไมแล้ว วางมันสิลูกลิง
มันเท้ามันโดนมือหนู
เหรอหนูกลัวเหรอลูก
ไม่หนูไม่ได้กลัวเท้ามันโดนมือหนูมันเจ็บ
น่ารักไหมล่ะสีขาว
น่ารัก
โอเค
ลงมาเจ้าขี้ดื้อ
อ่า อันนี้ชื่อว่านำโชค
น้ำชอบ
ใช่มันนำโชคไงลูก
แล้ว ตัวสีส้มนั้นน่ะชื่ออะไร
มันก็นำโชคเหมือนกันเป็นตระกูลนำโชค พวกนี้มันนำโชคมาให้เราไงลูก
แล้วตัวตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไหน
ข้างข้างมีสีฟ้าที่ชี้มีรูตรงนั้นอ่ะ แปลกตัวเล็ก
ตัวนี้มันท้องลูกตัวนี้มันท้อง
สวยแล้ว
อืมน่ารักไหมอันนี้
น่ารัก
น่ารักเหมือนกันเหรอ สีส้มนะตัวนี้โอ้โหน่ารักจริงเลย โอเค <laughs> ตัวนี้พรุ่งนี้น่าจะคลอดแล้วลูก
ใช่
<laughs> มันดื้อเหรอลูก
ดื้อมาก
อุ้ยมันซน โอเคอุ้ยอย่าไปเขย่ามันสิ
ก็อยากให้อยากให้มันใส่ตูดอ่ะ
<laughs> มันแสบตูด <laughs> มันดื้อเออมันดื้อไอ้นี่มันลูก
มันทำคืนแล้วมันตกใจ
เออไปกวนมันสิ ลูกลิงเอ้ย
ได้ไงอ่ะ
รู้จับมันเหรอ ก็เปิดกรงออกสิเออนั่นแหละ <laughs> แฮมสเตอร์มันน่ารักใช่ไหมลูก ไงเพื่อนมันอยู่ข้างล่างไง เยอะแยะเลย โอเค อันนี้สีเทาใช่ไหมลูก แฮมสเตอร์สีเทา มันขี้ดื้อเหมือนน้องน้อยเลย น้องน้อยขี้ดื้อเหมือนกันเลยลูก เอามันมาใส่บ่อเลย
ทำไมมันใส่บ่อเหรอ
อะไรนะ
มันใส่บ่อ
เออวางลงเลยแต่มันก็ออกเอง เปิดเปิดฝาหรือยัง
ยัง
โอ้ ไม่เปิดฝามันจะออกได้ไง เออวางเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องเราต้องเปิดฝาอันนี้ก่อน
หนูขอเปิดเอง
เออเปิดฝา
เปิดก็ได้
ใช่เอาเอาลงเลยเดี๋ยวมันออกเอง
ไม่เอาอยาก
โอ้ยจับมันออกเหรอ
อยาก อยาก
เอามันลงเลย วางลง วางเลย
ยังวางไม่ถึงอ่ะ
วางเลยทิ้งเลย โอเคนั่นไงไปแล้ว โอ้ยเก่งจังเลย
ไปกัน
โอเค
ป้า
จ้าลูก
ขอตัวที่ ที่ป้าจับไม่ได้ได้ปะ
ตัวใหญ่มันจับยากไงตัวยักษ์ เราก็จับแฮมสเตอร์นี่ไงลูก
จับตัวนั้นอ่ะ ตัวนั้นอ่ะตัวน่ะ ขาวนั้นอ่ะ สีขาวขาวตรงข้างนี้
เอาไปไหนอะลูก น้องเอาไปไหน
ไปเก็บ
เอาบอมอยู่ตรงนี้
ป้าหนูจะไม่ให้มันออกก่อนหนูจะจับเฉย
มันดื้อนะลูกนะ
ๆมาก
เอ้าทำไมไม่จับออกล่ะ
มันจับเฉย
เหรอ แต่ป้าปล่อยมันนะ
ป้าปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เราใส่ทีหลัง
หนูชอบมันเหรอสีขาวเหรอ
เดี๋ยวตัวนี้เราใส่ทีหลัง
อันนี้เป็นตระกูลนำโชคนะลูก
รู้แล้ว
อันนี้คือตัวนำโชค
จำได้อยู่หนูรู้แล้วแต่ว่าหนูอยากชอบมันอ่ะ
โอเค เอามาใส่ในบ่อให้ลูก เอามาใส่ในบ่อให้ลูก เอาเปิดฝา
หนูขออุ้มมันนะ
อุ้มมันแล้วโยนมันลงเลย
อ่าฮะรู้แล้ว
โยนลงเลย โยนเบาๆนะลูก โอเค ว้าวเก่งยังเลย โอ้สองตัวแล้วลูกรอบนี้
เมื่อกี้ได้หนึ่งตัวกันเป็นสองตัวเลยป้า
ใช่หนูชอบเลยลูก
ชอบมาก
หนูชอบสีไหน
หนูชอบสีตัวเนี้ยตัวเนี้ย
สีขาวกับสีน้ำตาลเหรอลูก
ใช่ สีอ่อนๆน่ะ
มันน่ารักเหรอ ปล่อยมันได้ยัง
ปล่อยแล้วแต่หนูจะปล่อยทีละตัวนะจะปล่อย
เอามาปล่อยมัน เอามาปล่อยมัน
หนูขอปล่อยตัวนี้ก่อนนะ
โอเค เอามาปล่อยมันลงเลย ปล่อยมันลงบ่อยลูกโอ้ยทำไมปล่อยแรงจังเลย
เห็นก็หนูไม่เห็นนะลืมดู
ปล่อยเบาๆสิเดี๋ยวมันเจ็บลูกเดี๋ยวมันเจ็บ
ลืมดูว่าป้าหนูลืมดูคือหนูลืมโอ๊ย
ปล่อยลงต่ำๆ
ป้าจับให้หนูหน่อยตัวนี้มัน